พูดคุยเรื่องเข้าไทยวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกห้า ไทยยกเลิกมาตรการโควิดทุกอย่างแล้ว แต่ว่ายังมีเรื่องอะไรที่เรายังต้องรู้อีกบ้าง ก่อนอื่นขอทวนสั้นๆนะครับ ก็คือชาวต่างชาติทุกคนที่เข้าไทย อ๋อ ไม่ใช่ทุกคนก็คือคนที่เคยได้ฟรีวีซ่าอยู่แล้ว ตอนนี้ก็คือฟรีวีซ่าเป็น สี่สิบห้า วันจากของเดิม สามสิบ วัน มาตรการเริ่มต้น หนึ่ง ตุลาหกห้า จนหมดเขต สามสิบเอ็ด มีนาหกหก ก็คือวันสุดท้ายที่จะเข้าไทยแล้วได้ประทับตรา สี่สิบห้า วัน ถ้าเข้าหลังจากนั้นก็จะเหลือ สามสิบ วันเหมือนเดิม อ่า คือวันสุดท้ายที่จะเข้าไทยได้คือเราได้ สี่สิบห้า วันคือ สามสิบเอ็ด มีนาหกหก ถ้าไม่ใช่วัน ไม่ใช่วันหมดอายุนะ วันสุดท้ายที่จะเข้าไทยได้ และได้ปั๊มตรา สี่สิบห้า วัน ส่วนมาตรการโควิดตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไม่ต้องลงทะเบียน ไม่ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีน ไม่ต้องตรวจโควิด ไม่ต้องซื้อประกัน ไม่ต้องกักตัว ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ก็ได้เข้าได้เหมือนตามปกติ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ อ่า การเข้าไทยก็ไม่ใช่แค่เรื่องมาตรการโควิดอย่างเดียว ก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ทั้งเรื่องของวีซ่า ทั้งเรื่องการแจ้งที่พักตมสามสิบ ทั้งการขอต่อ ขออยู่ต่ออะไรพวกนี้ก็สามารถดูได้ใน gonoguide dot com slash reopen เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ก็คือเป็นการรวมหัวข้อที่ออฟได้เคยทำเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องเข้าไทยนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามจากที่เพื่อนๆได้ถามไว้ไว้ในครั้งที่แล้ว ก็ตามหัวข้อนั่นแหละว่าการเข้าไทยเนี่ยยังมีอะไรที่เรายังต้องรู้อีกบ้าง อ่า ก็อย่างแรก คนแรกเขาก็ไม่ได้ถามเขาแชร์ เขาบอกว่า เอ่อ มีลูกกับชาวต่างชาติ สามารถนำใบเกิดมาแปล เอกสาร ก็คือมันเป็นภาษาต่างประเทศใช่ไหม ใบเกิดของต่างประเทศเนี่ย แปลเป็นภาษาไทย แล้วนำไปแจ้งอำเภอให้ลูกเข้าทะเบียนบ้านได้ต่อจากนั้นลูกสามารถไปขอพาสปอร์ตไทย ฉะนั้นเวลากลับเข้าไทยก็ไม่มีปัญหาเรื่องวีซ่า พอโตขึ้นตามครบกำหนดอายุทำบัตรประชาชนก็ยังสามารถกลับมาทำบัตรประชาชนได้ตามกฎหมายนะคะ ก็เผื่อใครไม่รู้นะครับ ก็คือถ้าเราถ้าลูกมีสูติบัตรไทยก็ก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ก็เอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านหรือทำพาสปอร์ตไทยได้อะไรตามปกติ แต่ว่าถ้าเป็นใบ สูติบัตรของต่างประเทศเนี่ยก็เอาไปแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็นำคำไปรับรองคำแปลที่กรมการกงสุลนะ ที่แจ้งวัฒนะหรือที่ไหนก็ได้ที่เขารับรองคำแปลได้อะ อ่า ที่เป็นสาขาของกรมการกงสุล แล้วก็ค่อยไปแจ้งกับอำเภอ แล้วก็เอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านได้ ก็มีทะเบียนบ้านสูติบัตรอะไรก็สามารถทำพาสปอร์ตได้ คนที่สองเขาก็พูดถึงเรื่องการแจ้งที่พักชาวต่างชาติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือตมสามสิบ ซึ่งอันนี้เป็น อ่า สิ่งที่ คือคือเขานับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากลงเครื่องเลย ทุกคนที่เป็นชาวต่างชาติหรือมีพาสปอร์ตต่างชาติอ่าคนที่ไม่ต้องแจ้งนะครับ มีอยู่คนเดียวคือมีพาสปอร์ตไทย อ่าแต่ทุกคนเลยที่ไม่ได้มีพาสปอร์ตไทยก็มีหน้าที่จะต้องแจ้งกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ อยู่ในพื้นที่ คือเราแจ้งไว้ว่าเราอยู่ที่ไหนอ่ะก็ ก็นั่นแหละตมในในพื้นที่นั้น หรือสถานีตำรวจก็ได้มีคนบอกมา ส่วนคนนี้บอกว่าอ่าก็คือการการแจ้งเนี่ยมีทั้งไปเอง ไปเองที่ตมเลย หรือมอบหมายให้ผู้อื่นแจ้งแทนได้ เขาใช้คำว่ามอบหมายนะ ไม่ใช่มอบอำนาจ ไม่ต้องมีใบมอบอำนาจ ก็ การให้ผู้อื่นทำแทนเนี่ย อันนี้คือเราก็ยังไม่แน่ใจ แต่เขาบอกว่าไม่ไม่ต้องมีใบมอบอำนาจ ก็เลยอยากจะถามคนที่ให้อ่าวานให้คนอื่นไปแจ้งที่พัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับชาวต่างชาติแทนเนี่ย คือเราไม่ได้ไปเองให้คนอื่นไปเนี่ย แล้วต้องมีใบมอบอำนาจไหม อยากให้ช่วย confirm นะครับ อ่า เพราะว่า ถ้าให้คนอื่นทำแทนได้เนี่ยมันก็โอเคไง ก็มันก็คงจะทันอยู่แล้วแหละใช่ไหมก็อาจจะ late ไปบ้างก็ได้ ไม่ไม่ได้ต้องอยู่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ คือชื่อมันบอกว่าแจ้งที่พักภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่บางทีแบบโอ้โหมาถึงดึกแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วจะไปทันได้ยังไง เอกสารที่ต้องแจ้งก็คือสำเนาพาสปอร์ตเอ่อหน้าตาประทับที่เขาได้ตอนเข้าไทย ที่ที่ตมที่สนามบินปั๊มให้ แล้วก็ สำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าบ้าน ครับ คือถ้าเกิด แฟนหรือภรรยาไม่ไม่ใช่เจ้าบ้านก็คือต้องเอาของเจ้าบ้าน หรือถ้าทำช่องช่องทางอื่นก็อย่างเช่นส่งไปรษณีย์ ไปที่ตมสาขานั้นที่เราจะต่ออายุ หรือแจ้งทางช่องทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ ก็คือดูที่หน้าเว็บของตมเลย พิมพ์ใน Google หรือพิมพ์ว่า immigration dot go dot th แจ้งผ่านหน้าเว็บก็ได้ หรือแจ้งทางแอปก็ได้ตม สามแปด เอ้ยไม่ไม่มีตอไม่มีตอมสามแปดเฉยๆ <laughs> ทำไมไม่เป็นไม่เป็นแอปชื่อตมสามศูนย์ล่ะ <laughs> เป็น section สามแปดเนี่ยพิมพ์ใน Play Store หรือ App Store เนี่ยเขาบอกว่าแจ้งทางแอปก็ได้ ก็ได้ไม่ได้หมดไปเองอ่าส่งไปรษณีย์หรือให้คนอื่นไปแทน หรืออ่าแจ้งทางหน้าเว็บของตมหรือแจ้งผ่านทางแอปนี้ก็ได้ คนถัดมาเขาบอกว่าเคยไปไทยกับลูกสามเดือน ไม่เคยขอวีซ่าเขาบอกว่าลูกอยู่ตามแม่ได้ วงเล็บเอาว่าต้องเป็นลูกเล็กๆนั่นแหละ ถ้าอายุเกินเกณฑ์เราก็คงไม่ได้นะ แล้วก็เขาบอกไม่เคยขอวีซ่าเลยก็อย่างนี้คือ คืออันเนี้ยเราก็อยากได้คน confirm ก็คือกรณีเด็กว่าถ้าอายุยังไม่มาก ยังยังไม่ถึงวัยทำบัตรประชาชนแล้วกัน แล้วเขาแล้วก็น่าจะต้องอยู่ในประเทศที่เข้าไทยแบบฟรีวีซ่าได้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าไทยแบบเป็นประเทศที่เข้าไทยแบบฟรีวีซ่าไม่ได้เนี่ยคงไม่ได้อยู่ดีจะหิ้วกระเป๋ามาได้แน่นอน ก็คืออาจจะ เข้ามาด้วยฟรีวีซ่าเสร็จแล้วก็ถ้ายังเป็นเด็กเล็กๆถ้าตามเขาบอกนะถ้าตามเขาบอกเขาบอกไม่เคยขอวีซ่าก็คือหมายความว่าถ้าอยู่นานๆน่ะเนี่ยเขาบอกสามเดือนใช่ไหมอยู่นานๆเนี่ยเขาก็น่าจะไม่ต้องไปทำอะไรนะเพราะว่าฟรีวีซ่าที่บอกตั้งแต่แรกสุดแล้วว่าจะได้สี่สิบห้าวันใช่ไหมแล้วก็ขออยู่ต่ออีกสามสิบวัน ที่ไปจ่ายเงิน หนึ่งพันเก้าร้อย ที่ตม.แต่ว่ากรณีของเด็กเนี่ย ที่เด็กเล็กๆยังไม่ถึงวัยทำบัตรประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปขออยู่ต่อหรือเปล่าอันนี้ต้องต้องให้เพื่อนๆคนอื่นมา confirm อีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเอาให้ชัวร์เลยนะครับก็ตามที่คนแรกสุดเขาพูดก็คือถ้ามีสูติบัตรอยู่แล้วถึงแม้จะเป็นของต่างประเทศก็ตามก็ทำตามขั้นตอนกันไปก็ไป แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็รับรองคำแปลที่กรมการกงสุลหรือว่าสาขา แล้วก็เอาไปแจ้งอำเภอเพื่อเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านแล้วไปทำพาสปอร์ตไทยอันนี้ชัวร์สุด พอมีพาสปอร์ตไทยแล้วก็จะไม่ได้ต้องห่วงเรื่องของระยะเวลาวีซ่าอีกต่อไป กรณีที่ชาวต่างชาติเที่ยวกับทัวร์หลายที่ต้องแจ้งทุกครั้งไหมคะคงหมายถึงตมสามสิบแจ้งที่พักยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็ถ้าเที่ยวกับทัวร์ก็หมายความว่าน่าจะพักโรงแรม ก็โรงแรมมีหน้าที่ต้องแจ้งให้ คือ คนฉะนั้นเลย คนที่มาเที่ยวจริงๆเนี่ยเขาก็เลยไม่รู้เรื่องเรื่องพวกนี้เพราะว่าโรงแรมเขามีหน้าที่ต้องทำให้ก็ก็สังเกตว่าโรงแรมจะขอพาสปอร์ตไปทำไม อ่าให้กรอกรายละเอียดต่างๆไปทำไมก็คือนี่แหละเพื่อเอาไปแจ้งนั่นแหละ ตั้งแต่กลับไทยกับสามีพักที่บ้านบ้างโรงแรมบ้างไม่เคยแจ้งค่ะ อันนี้อ๊อฟได้คำตอบตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ว่ามีคนบอกว่า ญาติที่ที่ทำงานที่ตม.เขาว่ายังไงก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าตอนขาออกก็จะมีการสุ่มตรวจคือก็เลยเป็นเหตุผลว่าบางคนทำไมไม่ไม่ได้แจ้งแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือเพราะว่าเขาสุ่ม เขาไม่ได้ อันนี้ทุกคน อันนี้อ๊อฟต้องบอกจริงๆว่าอ๊อฟพูดจากในข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์ของตม.แต่มันเป็นทางทฤษฎีว่ายังไงก็ตามถ้าเราไม่ได้มีพาสปอร์ตไทยก็จะมีคนถามอยู่เลยกรณีนี้ต้องไหมกรณีนั้นต้องไหมอะไรเงี้ยก็ถ้าเราไม่ได้มีพาสปอร์ตไทย ยังไงเราก็ต้องแจ้งแต่ว่าวงเล็บถ้าเราอยู่โรงแรมเขาก็จะทำให้ไงใช่ไหมแต่ทีนี้อยู่โรงแรมเสร็จกลับมาที่บ้านอ่าต้องแจ้งซ้ำไหมก็ก็แจ้งเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนที่อยู่นะครับตามทฤษฎีแต่ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ไม่เกินระยะเวลาฟรีวีซ่า คือเราไม่ต้องติดต่อตม.ไม่มีเหตุต้องติดต่ออะไรตม.เลยหรืออะไรเงี้ยก็ ก็คงแล้วแต่วิจารณญาณว่าจะทำหรือไม่ทำแต่ถ้าเรามีเหตุต้องติดต่อตม.เนี่ยอันนี้ต้องทำชัวร์ก็คือไปขออยู่ต่อไปเปลี่ยนวีซ่า อะไรพวกนี้ยังไงเราก็ต้องแจ้งถ้าถ้าเราต้องมีการติดต่อตม.แล้วถามว่าไม่แจ้งแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็จะโดนปรับคือไม่ได้โทษหนักอะไรไม่ได้แบนไม่ได้อะไรแต่ว่าโดนปรับ แล้วใครเป็นคนปรับก็น่าจะเป็นตอนขาออกที่สนามบิน คนที่ถามว่าถ้าชาวต่างชาติมีทะเบียนบ้านเล่มเหลือง และบัตรประชาชนสีชมพู ยังจะต้องแจ้งตม.ยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกไหมคะ ก็คือเขานับที่พาสปอร์ตนะครับ ถ้าอย่างที่บอกคนไม่ต้องแจ้งมีอยู่คนเดียวก็คือมีพาสปอร์ตไทย อ่า ฉะนั้นไม่ว่าจะมีทะเบียนบ้านเหลืองบัตรประชาชนชมพูแล้วก็ไม่เกี่ยว <laughs> ก็มีเพราะว่ามีเพื่อนเพื่อนๆบางคนก็บอกว่าเออไม่มีพาสปอร์ตไทยนะ หรือมีแต่หมดอายุไปแล้ว แต่มีบัตรประชาชนอยู่ต้องแจ้งไหม ก็ต้องแจ้งเพราะว่าเขานับที่พาสปอร์ตนะครับ คือของทางการไทยเนี่ยไม่ค่อยมีความเอ่อชัวร์อะไรสักอย่าง เพราะว่าถ้าเราไปดูของที่อื่นเขาก็จะต้องทำอะไรยังไง เขาก็จะพูดชัดเจน แต่อันนี้ก็คือแบบว่าไม่ค่อยชัดเจน เขาก็เลยเหมือนเป็น devil ที่มาทำให้หลายคนลำบาก เพราะอ่ะไม่เคยรู้ไม่เคยแจ้งแล้วต้องต้องทำด้วยเหรอหรืออะไรเงี้ยอ่ะคนก็เออเราก็ไม่ <laughs> เราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนะ เพราะเรามีแต่พาสปอร์ตไทยอย่างเดียว <laughs> เออเราก็ไม่มีประสบการณ์ตรงเราแต่เราดูมาเท่านั้นเอง แล้วก็มีทั้งคนมา confirm ว่าต้อง เพราะว่าเขาโดนปรับไปแล้ว หรือบางคนบอกเออไม่เห็นรู้ไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยทำเลย ครับ จบตมสามสิบซึ่งเป็นหัวข้อหลักของเราแทบทุกรอบนะ เออ <laughs> ก็ตอนนี้เป็นเรื่องวีซ่า เออแฟนต่างชาติจะไป เก้าสิบห้า วัน ควรทำวีซ่าแบบไหนดีคะ คิดว่าจะไปทำที่ไทย ต้องบอกก่อนว่าควรจะมาเปลี่ยนวีซ่าเนี่ย เฉพาะคนที่มีทะเบียนสมรสนะ คือหมายถึงว่าคนที่จะเปลี่ยนเป็น non O เท่านั้นนะ non O มีหลายอย่างนั่นแหละ ก็คือทะเบียน เอ่อ เป็นคู่สมรส เป็นครอบครัว เอ่อ ก็ต้องมีสูติบัตร หรือทะเบียน เอ่อ ถ้า ถ้าคู่สมรสก็คือต้องมีทะเบียนสมรส ถ้าเป็นครอบครัวก็คือสูติบัตร หรือเกษียณ แต่ว่าไม่มีมาทำวีซ่าท่องเที่ยวที่ไทยไม่มีนะ ทำวีซ่าท่องเที่ยวต้องออกไปนู่นประเทศเพื่อนบ้าน ไปทำที่สถานทูตไทยที่นู่นแล้วกลับเข้ามา ฉะนั้นไม่รู้เขาเป็นแบบไหน แต่ใช้แค่คำว่าแฟนอย่างเดียวแสดงว่ายังไม่ได้จดทะเบียน ฉะนั้นถ้าต้องการอยู่ต่อไปอีกก็คือตอนที่จะมาด้วยฟรีวีซ่าวงเล็บถ้าเกิดเขาได้สิทธิ์ฟรีวีซ่าอยู่แล้ว แล้วก็มาจดทะเบียนสมรส แล้วก็ค่อยไปขอเปลี่ยนวีซ่าจากฟรีวีซ่าเป็นวีซ่า non-O คู่สมรส ครับในนี้เราก็มาตอบว่าเออไม่รู้มาวีซ่าชนิดอะไร แต่ถ้าท่องเที่ยวทำในไทยไม่ได้นะ มีแต่ฟรีวีซ่ากับวีซ่าท่องเที่ยวจะเปลี่ยนเป็น non-O ไม่มีหรอกฟรีวีซ่าจะเปลี่ยนเป็นวีซ่าท่องเที่ยวไม่มี non-O เนี่ยก็จะได้เฉพาะบางกลุ่มไง นักท่องเที่ยวไม่ได้นะ <laughs> non-O ก็คือคนที่จดทะเบียนสมรสหรือครอบครัวหรือเกษียณหรือทำงาน ชาวต่างชาติที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน มาจากอเมริกาจะเข้าไทยได้ไหม เขาต้องมีเอกสารอะไรบ้าง เป็นคนแก่อายุประมาณ แปดสิบห้า เป็นคนไทยที่ได้ ยู เอส Citizen อยากกลับมาเยี่ยมญาติ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวใช้คำว่าคนไทยแล้วมีพาสปอร์ตไทยหรือเปล่า ถ้ามีพาสปอร์ตไทยที่ยังไม่หมดอายุ ก็ก็เข้ามาได้เลย แต่ถ้าไม่มีก็คาดว่าคงไม่มี ก็เป็น ยู เอส Citizen ก็มีพาสปอร์ตอเมริกาอยู่แล้ว ก็เข้ามาแบบฟรีวีซ่าเสร็จแล้วก็มาทำพาสปอร์ตไทยเล่มใหม่ในไทยก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องไม่ได้ฉีดวัคซีนนี่เข้าได้อยู่แล้วเอาพูดตอนแรกแล้วนะ อ่า ตอนนี้ไม่ต้องโชว์ใดๆทั้งสิ้นแล้ว ยกเลิกหมด ใบฉีดวัคซีน ใบตรวจโควิด ประกันอะไรลงทะเบียนอะไรไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแล้ว หิ้วกระเป๋าเข้ามาได้เลยวงเล็บ ถ้าถ้าได้สิทธิ์ฟรีวีซ่า ซึ่งอเมริกาก็ได้อยู่แล้ว ซึ่งประเทศที่สามารถเข้าไทยแบบฟรีวีซ่าได้เนี่ย ก็ถ้าเอาแบบคร่าวๆเลยก็คือยุโรปเกือบเกือบหมด ไม่ไม่ครบทุกประเทศแต่ว่าเกือบหมด แล้วก็อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ทางเอเชียก็จะมีประเทศเพื่อนบ้าน ที่อยู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกัน แล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลี แล้วก็ฮ่องกง ส่วนตะวันออกกลางมีบ้างบางประเทศ ซาอุ เอ่อ แล้วก็อะไรอีก ยู เอ อี ถ้าเท่าที่จำได้นะ นอกนั้นก็ต้องขอวีซ่า หรือถ้าเป็นจีนอินเดียก็ต้องมาแบบวีซ่า on arrival ก็มาแบบ อ่า มาจ่ายเงินที่สนามบินในไทยอยู่ได้แค่สิบ สิบห้าวัน อ๋อ แต่ แต่ช่วงนี้โปรโมชั่นขยายเป็น สามสิบ วันสำหรับวีซ่า on arrival ส่วนฟรีวีซ่าขยายเป็นจาก สามสิบ เป็น สี่สิบห้า วัน แล้วก็ต่อได้อีก สามสิบ วันที่ตม.ใกล้บ้าน ต่อมา เอ่อ เรื่องเปิดบัญชีชาวต่างชาติคงหมายถึงบัญชีธนาคาร เปิดขั้นต่ำเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ เป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปก็เปิดได้เลยใช่ไหมคะ เอ่อ อันนี้อ๊อฟเคยได้เคยแนะนำไป ก็ธนาคารที่พอจะทำได้อยู่ ที่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวเฉยๆก็น่าจะเปิดได้ ก็คือธนาคารสีน้ำเงิน ชื่อเหมือนเมืองหลวง ซึ่งทีนี้อ๊อฟเคยไปถามที่สาขาหนึ่งมา คือก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆไปถามที่ธนาคารสีน้ำเงินนั้นก่อนว่าต้องใช้อะไร ก็เขาบอกว่าใช้พาสปอร์ต แล้วก็หนังสือรับรองจากสถานทูต คงหมายถึงหนังสือรับรองรายได้ แล้วก็สัญญาเช่าวงเล็บถ้าถ้ากรณีเช่า ถ้าไม่ได้เช่าก็คงเอาเป็นพวกบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของคนไทยที่ไปพักด้วยกันอะไรเงี้ย ถ้าเราไปสีอื่น เขาก็จะรับเฉพาะคนที่ทำงาน ก็คือมี work permit ทำงานในไทย อ่า แต่ถ้าเกิดว่าสีน้ำเงินเนี่ย เอาว่าโอเคสุดแล้วตอนนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆที่ได้เปิดบัญชีกับธนาคารต่างๆมาแล้ว ก็ช่วยยืนยันอีกทีหนึ่งว่าชาวต่างชาติต้องใช้ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ แต่นี้คือที่เราไปถามมา มีเพื่อนเป็นชาวบังคลาเทศ ปี เอ่อ ปีใหม่เขามีแพลนจะมาเที่ยวเมืองไทย แต่จะมาพักที่บ้านหนู ไม่ได้พักที่โรงแรม จะต้องทำอย่างไรบ้างคะ เอ่อเอกสารที่ต้องใช้เกี่ยวกับรับรองที่พักให้เพื่อน ท็อปจำไม่ผิดเนี่ยบังคลาเทศเนี่ย น่าจะไปต้องไปขอที่ศูนย์รับยื่นวีซ่า ก็จะมีบางโซนที่แบบว่าโชคร้ายนิดนึงออนไลน์ก็ไม่ได้ไปสถานทูตก็ไม่ได้ก็ต้องผ่านก็เหมือนเรานั่นแหละเวลาเราจะไปต่างประเทศเราก็ต้องไปศูนย์รับยื่นวีซ่าใช่ไหมอันนั้นเขาก็ถ้าจำไม่ผิดเขาก็ต้องเหมือนกันแล้วทีนี้ เออไม่ไม่รู้ว่าเขา ยังไงคือถ้าเกิดว่า ขอวีซ่าท่องเที่ยวมาเนี่ย ก็ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเลยนะเขาก็จะมีใบจองโรงแรมอ่าแต่ทีนี้เขาบอกว่าจะมาพักที่บ้านของคนนี้ก็เราก็ต้องทำก็คือ จดหมายเชิญซึ่งระบุข้อความไปว่าเอออยากจะเชิญคนนี้มาเออเป็นเพื่อนกันแล้วก็รับคือคือไม่ต้องบรรยายอะไรมากเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ก็คือชื่อนามสกุลอะไรที่อยู่แล้วก็อ่าอยากจะเชิญมาทำอะไรแล้วก็สัญญาว่าเขาจะกลับแน่นอนหลังจากที่หมดเขตวีซ่าแล้ว แล้วก็แนบก็คือสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านหน้าที่หน้าแรกกับหน้าที่มีชื่อของเรา ส่งให้เขาไปส่งอีเมลหรือส่งอะไรให้เขาไปให้เขาไปยื่นก็คือเขาจะต้องทำวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาเพราะว่า เอ่อมีนี่คือเข้าข่ายประเทศที่ไม่ได้ฟรีวีซ่าไง คือถ้าประเทศได้ฟรีวีซ่าเขาก็ไม่ได้ต้องทำอะไรเขาก็มาฟรีวีซ่าได้เลยอันนี้เขาจะต้องขอวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามา ก็คือวีซ่าท่องเที่ยวจะอยู่ได้หกสิบวันแล้วก็จะต่ออายุได้อีกสามสิบวันรวมแล้วเป็นเก้าสิบวัน เสียดายเนาะไม่ยอมเพิ่มโปรตรงนี้ให้กับวีซ่าท่องเที่ยวบ้างเพราะว่าอ่าอย่างที่อ๊อฟบอกคือฟรีวีซ่าตอนนี้ได้ขยายเป็นสี่สิบห้าต่อได้อีกสามสิบเป็นเจ็ดสิบห้าซึ่งอุตส่าห์คนอุตส่าห์ขอวีซ่าท่องเที่ยวมาแต่ดันอยู่ได้หกสิบบวกสามสิบเป็นเก้าสิบก็ดีกว่าฟรีวีซ่าแค่สิบห้าวันเท่านั้นเอง ต่างชาติเข้าไทยต้องแจ้งค่ะว่าพักที่ไหนอ๋ออันนี้คือแชร์ใช่ไหม <laughs> เออ เออแฟนจะมาหาเดือนหน้าเขาจะมาพักกับเราที่คอนโด เขาจะเป็นอะไรตอนผ่านตมไหมคะหากแจ้งว่าจะมาพักกับแฟน ก็อ๊อฟก็ไม่เคยได้ยินนะว่าตมไทยเขาจะมีปัญหาอะไรกับคนที่จะมาพักกับแฟนเขาก็จะมีแต่ถามว่าถ้ามาด้วยฟรีวีซ่าท่องเที่ยวก็ขอดูตั๋วกลับหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็มาทำอะไรเราก็ตอบเขาไปตามนั้นนะครับ เออมาพักกับแฟนก็บอกมาพักกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าอย่าไปโกหกก็พอ ส่วนคนนี้ confirm ว่าต้องแจ้งค่ะถ้าไม่แจ้งฝรั่งโดนปรับอ่านี่นี่บางคนบอกไม่รู้ไม่เคยหมายถึงตมสามสิบแจ้งที่พักยี่สิบสี่ชั่วโมงนะบางคนบอกไม่รู้ไม่เคยแจ้งไม่เคยทำอะไรเลยเออแต่บางคนก็บอกต้องแจ้งไม่งั้นโดนปรับเอาว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่อ่ะเอ่อถ้าอยู่ในโซนท่องเที่ยวเนี่ยชลบุรีภูเก็ตเชียงใหม่อะไรพวกเนี้ยกรุงเทพอะไรเงี้ยเขา อาจจะเข้มไง อาจจะเคี่ยวไง ก็แต่ถ้าเกิดอยู่แบบว่าจังหวัดที่ไม่มีไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติไปมั่งนะเขาอาจจะไม่ได้เคี่ยวก็ได้ อ๋อใช่ครั้งที่แล้วนะ มีคนบอกว่า เขาแจ้งกับตมที่สนามบิน แล้วตมบอกว่าไม่ต้องแจ้งแล้ว อันเนี้ยเลยอยากจะได้คำตอบจากคนอื่นเป็นการ confirm ก็คือ เขาบอกว่าไอ้ตมสามศูนย์แจ้งที่พักยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเนี่ย ก็คือเขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าเขาบอกกับตมสนามบินแล้วตมสนามบินบอกว่าถือว่ารับทราบแล้วไม่ต้องแจ้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เลยอยากได้ confirm จากคนอื่นด้วย เพราะว่าเราปกติเราคงจะถามทางหน่วยงานไปนะ ถ้าอย่างสถานทูตเราก็คงจะถามเขาเราก็ถามเขาเป็นประจำอ่ะ แต่ว่าพอมาเรื่องของตมเนี่ย ถามอะไรไม่เคยตอบ ก็มีแต่ว่าต้องพึ่งพาคนที่ได้เจอประสบการณ์จริง หรือไม่คนที่โทรไปถามตมจริง ๆ ว่าถามแล้วเขาว่ายังไง เพื่อที่เราจะได้มาประชาสัมพันธ์บอกคนอื่นต่อ สรุปก็คือ มีใครบ้างตอนนี้ที่เข้าไทยแล้วเจอตมที่สนามบิน คือหมายถึงว่าใช้พาสปอร์ตต่างชาตินะ หรือเป็นชาวต่างชาติก็แล้วแต่ก็ลองถามตมดูว่า อันนี้ถือว่าแจ้งแล้วไหม เราจะต้องไปแจ้งที่พักต่อเอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกหรือเปล่า คือตมสามศูนย์เราต้องทำอีกไหมอย่างเงี้ย ก็อยากให้ช่วยให้คำตอบกันเพิ่มเติมนะครับ พอเรื่องตมสามสิบเนี่ยมันเป็นอะไรที่สร้างความลำบากให้กับผู้คนอย่างมาก เราก็ ถ้าตามกฎระเบียบทฤษฎีคือยังไงก็ต้องแจ้งถ้าไม่ได้มีพาสปอร์ตไทย ไม่ว่าจะอยู่โรงแรมก่อนแล้วค่อยมาอยู่บ้านคนไทยทีหลังก็ต้องแจ้ง หรืออยู่บ้านคนไทยตั้งแต่แรกก็ต้องแจ้งอ่านั่นคือทฤษฎี แล้วก็ถ้าเราต้องมีการติดต่อตมอีกในอนาคต อย่างเช่นขออยู่ต่อหรือเปลี่ยนวีซ่าต้องแจ้งชัวร์ๆเพราะเขาจะรู้ แต่ถ้าเกิดว่ามาแบบในโควต้าของฟรีวีซ่าแล้วก็ อยู่ไม่เกินระยะเวลาฟรีวีซ่าแล้วกลับเลย อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณอาจจะแจ้งหรืออาจจะไม่แจ้งก็แล้วแต่ คือถ้าให้อุ่นใจก็คือแจ้งไว้ก่อนจบ ซึ่งช่องทางการแจ้งในสมัยนี้ก็มีหลายช่องทางแล้ว ไม่ได้จำเป็นต้องเดินทางไปตมใช่ไหมแจ้งผ่านทางแอปไอ เนี่ยก็ได้ตามหน้าจอ section สามสิบแปดเนี่ย หรือพิมพ์ว่ามจุดสามแปดเนี่ยก็แจ้งทางแอปก็ได้ ครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วยังมีคำถามที่สงสัยนะครับ ก็สามารถถามที่คอมเมนต์ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบในครั้งถัดไปครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ